ลองนึกภาพดูสิถ้าความจริงถูกบิดเบือนจนกลายเป็นข่าวเท็จที่กระตุ้นความเกลียดชังระหว่างชาติเพื่อนบ้านนี่แหละคือหัวใจของปัญหาที่กำลังทำลายความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในคอลัมน์การเมืองนี้เราจะเจาะลึกเรื่องต้องลากไส้เขมรการละครหรือการต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสารที่ร้อนแรงกว่าที่คิดซึ่งอาจเป็นตัวชี้ชะตาชัยชนะในความขัดแย้งชายแดนที่กำลังตึงเครียดอีกครั้งมาดูกันว่าทำไมการต่อสู้แบบนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นและฝ่ายไทยจะพลิกสถานการณ์ได้ยังไง ในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กลับมาคึกคักอีกหนหนึ่งนั้นไม่ใช่แค่รัฐบาลและกองทัพที่ต้องเตรียมพร้อมเต็มที่เท่านั้นนะแต่สงครามข้อมูลข่าวสารหรือที่เรียกว่าแนวรบออนไลน์ก็เป็นอาวุธลับที่อาจพลิกสถานการณ์ให้เราได้เปรียบหรือเสียเปรียบคู่ต่อสู้ได้เลยไม่ว่าในด้านการเมืองการทหารหรือแม้แต่การทูตระหว่างประเทศสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นนึกสงครามข้อมูลข่าวสารนี่คือการใช้ข่าวสารสื่อสังคมออนไลน์และข้อมูลต่างๆเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองหรือทำลายชื่อเสียงคู่ต่อสู้มันเหมือนกับกอ ฮารบแบบไม่เห็นดาบแต่ผลกระทบอาจใหญ่กว่าลูกระเบิดเลยล่ะ ก่อนที่เราจะไปต่อต้องบอกเลยว่าแต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามกัมพูชาใช้ยุทธวิธีแบบนี้มานานแล้วและเราเห็นชัดเจนตั้งแต่ช่วงก่อนและหลังการปะทะในสมรภูมิ 5 วันเมื่อต้นปีการทำสงครามออนไลน์ของพวกเขาช้าสามานมากแค่พอเราเริ่มใช้สมองคิดวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลและตั้งคำถามกับข่าวที่หลั่งไหลเข้ามาเพื่อเผยแพร่ความจริงที่ถูกบิดเบือนภาพลักษณ์ของฝ่ายไทยก็ได้รับความเสียหายไปพอสมควรแล้วสิ่งนี้สอนให้เราเห็นว่าการตอบโต้อย่างฉลาดสำคัญขนาดไหนเพราะถ้าปล่อยให้ข่าวเท็จลุกลามมันอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ในระดับชาติเลยทีเดียว มาดูตัวอย่างจริงๆสิที่ทำให้เรื่องนี้ชัดขึ้นอย่างกรณีการตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบ PMN 2 ใกล้ห้วยตามาเรียแต่กัมพูชาอ้างว่าทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่วางไว้เองและยังบอกว่าเป็นของเก่าจากยุคสงครามกลางเมืองที่ยังไม่ได้เก็บกู้หรืออีกกรณีที่บ้านหนองย่าแก้วซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวรบออนไลน์ของกัมพูชารวมถึงผู้นำรัฐบาลประชาชนและสื่อทำงานกันอย่างเป็นระบบราวกับทีมงานมืออาชีพสองเหตุการณ์นี้เป็นการบิดเบือนที่น่าอายมาก เพราะในที่สุดข้อเท็จจริงก็กลับมาประจานความโกหกและความไม่ซื่อสัตย์ของฝ่ายกัมพูชาเอง เอาให้เข้าใจง่ายๆละกันสำหรับทุ่นระเบิดหลังจากสำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียแก้ไขข้อผิดพลาดและยืนยันรายงานจากคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือที่เรียกสั้นๆว่า AOT ก็ชัดเจนว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่เอี่ยมไม่ใช่ของเก่าแบบที่กัมพูชาอ้างนี่เป็นจุดที่หลายคนอาจโต้เถียงได้นะถ้าข่าวเท็จแบบนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกมันอาจทำลายความเชื่อมั่นในการทูตระหว่างประเทศได้เลย แต่จริงๆแล้วมันช่วยให้เราเห็นว่าการตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งสำคัญแค่ไหน ส่วนกรณีทหารกัมพูชาสร้างสถานการณ์ยิงปะทะที่บ้านหนองย่าแก้วก็ถูกกองทัพไทยและหลายฝ่ายตรวจพบความผิดปกติหลายอย่างอย่างศพที่อ้างว่าถูกยิงแล้วเผาทันทีในคืนนั้นโดยไม่ผ่านการชันสูตรพลิกศพเลยดูเหมือนจะพยายามปกปิดหลักฐานที่ถูกบิดเบือนไว้แม้คณะ AOT จะอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบแต่ก็ไม่เปิดให้ดูซึ่งอาจหมายถึงไม่มีศพจริงๆเลยทีเดียวนอกจากนี้คลิปสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสาธารณสุขในจังหวัดบันเตียเมียนเจยขณะต้อนรับคณะ AOT เข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บก็ระบุชัดว่าจากเหตุการณ์ปะทะมีผู้บาดเจ็บ3คนแล ถ้าไม่มีผู้เสียชีวิตขอให้สื่อนำเสนอข่าวที่ถูกต้องต่อสังคม ซึ่งขัดแย้งกับข่าวของทางการกัมพูชาโดยสิ้นเชิง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจตกใจ จุดพิรุธอีกข้อคือภาพที่อ้างว่าพลเรือนกัมพูชาบาดเจ็บและส่งโรงพยาบาลพบว่าไม่ตรงกับความเป็นจริงเลยบาดแผลจากอาวุธปืนทหารในระยะ 500 800 เมตรควรมีลักษณะฉกรรจ์และรุนแรงมากกว่าที่เห็นในข่าวรวมถึงภาพในโรงพยาบาลที่ผู้บาดเจ็บดูยิ้มแย้มและไม่เหมือนถูกยิงจากปืนเลยนี่อาจเป็นการจัดฉากแบบคลาสสิกที่เราเห็นในข่าวสารเจ้าเก่าแต่พอวิเคราะห์ให้ดีมันเผยให้เห็นว่าการใช้สื่อเพื่อโฆษณาข่าวเท็จใส่ร้ายไทยนั้นไร้หลักฐานสนับสนุน สรุปแล้วสถานการณ์ปัจจุบันคือกัมพูชายังคงใช้ลูกเล่นเดิมๆจัดฉากสร้างเรื่องแล้วใช้สื่อโซเชียลประโคมข่าวเท็จใส่ร้ายไทยโดยไม่มีอะไรยืนยันแม้เราจะรู้จักสันดานพวกเขาดีแต่ก็ไม่ควรประมาทเพราะนี่คือโอกาสทองที่รัฐบาลและทุกฝ่ายต้องร่วมมือแบ่งปันข้อมูลที่แท้จริงเพื่อลากไส้การละครของกัมพูชาออกมาประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกนอกจากจะช่วยรักษาชื่อเสียงไทยแล้วยังอาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างยั่งยืนด้วย แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่างบางคนอาจคิดว่าการตอบโต้ข่าวสารแบบนี้เป็นการเพิ่มความตึงเครียดแต่บางคนเห็นว่าเป็นการปกป้องความจริงคุณคิดอย่างไรล่ะถ้ากัมพูชาใช้ยุทธวิธีนี้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมืองมันควรได้รับการประณามจากประชาคมโลกไหมหรืออาจมีมุมมองอื่นที่เรามองข้ามไป มาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างสิอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการต่อสู้ในสงครามข้อมูลแบบนี้